สามารถสนับสนุนช่อง TOKUNG ได้ตามที่ขึ้นตามหน้าจอเลยครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับ คือตอนนี้ก็เป็น part ที่สองแล้วนะฮะ ซึ่งอ่ามันก็จะ lag ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม lag เนาะเออ ซึ่งตอนนี้เป็น part สองแล้วนะครับผมก็ นะ ก็ไปฟาร์มมาครึ่งหนึ่ง นะ คือครึ่งวันอะฟาร์มมาก็ได้แค่ไม่ได้ได้อะไรเยอะแยะครับ ก็ได้แบบเนี่ยฮะ มีเชือก มีข้าว มีหนัง มีเหล็กถึง สิบแปด ก้อน มีถัง แล้วก็ Ender Pearl ถึง หก รวมทั้งจักระตอนนี้มีถึงสาม stack ครับ แล้วก็ไปแอบ ตีอ่าสามหางใน part ที่แล้วนะครับ ก็กลับไปดูได้นะฮะ เออ แล้วก็ไปนี่ฮะ craft ดาบคาตานะนะครับเล craft ดาบคาตานะนะครับผมโจมตีแค่สิบสองนะฮะ แต่ว่า ก็อืมใช้ได้จริงนะ มันมันจะมีแค่บาง add-on ที่แบบอาวุธอะแบบอาวุธอะเขียน damage ไว้มาอย่างดีแบบเหมือนสมมุติอันเนี้ยอ่ะสมมุตินะเหมือนคาตานะเนี่ยอาวุธแบบ damage ห้าสิบเนี้ยแต่ไปตีมอนแบบตีไม่เข้าอ่ะ แต่ถ้าตีม็อบที่เขาสร้างขึ้นมาเองมันตีเข้าอ่ะเออ อ่ะเดี๋ยวผมขอไปนั่งฟาร์มก่อนแล้วกันแล้วผมก็อย่างเคยครับ คือผมจะพยายามฟาร์ม rate drop การเกิดของเอ่อ phantom ให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะ โอ้ยเดี๋ยวนี้ผมจะลงเหมืองกันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะเอาไปคือถังน้ำครับ แล้วก็ อืม ธนูนี่เก็บไปเนาะ อ่ะผมจะเตรียมถังน้ำไปนะครับ แล้วก็ ขอ pickaxe เหล็กเลยนะฮะ เราอาจจะใช้ไม่มาก ผมคิดว่านะ อาจจะไม่ใช้มากขนาดนั้นนะครับ อาจจะใช้แค่อันเดียวก็น่าจะพอ เพราะน่าจะลงรอบเดียวนะครับ แล้วก็ อาหารเอาไปสักหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ เก็บตะกร้ากัน โอเค เอ่อ เราจะเตรียมเนตรมังกรไปนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเกรดกัน ซึ่งผม โอ้ยมันกดโดนบ่อยเกิน <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมผมไปแอบทำฟาร์มข้าวมานะ คือ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูวันนี้คือผมเห็นสองที่เลยนะฮะ เห็นจุด อ่า เหมืองนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าผมจำถูกหรือเปล่านะ โอ้ยมันกดโดนบ่อยเกินนะผู้ชม โอ้ไม่ไหวเลย อ่านี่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 มันอยู่ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ โดดลงไปเลยนะครับผม แหมะ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่แสบ ไม่คันอะไรทั้งนั้นครับ <laughs> โคตรโกง บอกเลยว่าโคตรโกง แล้วเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นผมเห็น lapis แวบๆนะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่าต้องขึ้นให้ได้ก่อน เออ มันกดโดนบ่อยเกินไปแล้ว อ่า โอเค ตอนลงมา อ๋อโอเคผมตาฝาดแล้วท่านผู้ชมลงไปเลย มา อ่ะ เดี๋ยวเราจะขุดทองนะฮะ เราเป็นนักขุดทองเราก็ต้องขุดทองดิเออ ในวิชั่นทำงานปะอ๋อโอเค เราลงไปก็จะเจอกับ มันกดโดนบ่อยเกิน อ่ะ เราเจอ redstone นะครับ อ่ะ เราต้องเก็บ redstone กับเหล็กไปเยอะๆครับ เราจะทำเอ่อพัดของมาดาระกันนะครับ ซึ่งในสูตรค้ามันมีอยู่ นะฮะ ของผมมันไม่มีอยู่แล้ว <laughs> แต่ผมไปดูคลิปมามันทำได้นะครับ คือเราต้องใช้บล็อกเอ่อ redstone แบบอัดบล็อกอะ redstone อัดบล็อกอะเอ่อจำนวนสามก้อนมั้งครับ แล้วก็เหล็กอัดบล็อกจำนวนสามก้อนเช่นกัน นะฮะ คือใช้ หุย เอ้า โอ้ หุย เจอเพชรเฉย อ้าว เจอเพชรเฉย จังหวะนี้ โอ้โห ไม่รู้จะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ อันนี้คือตอนผมสำรวจอะ ผมไม่เห็นเพชรจริงๆเว้ย คือผมเห็นแค่ redstone อะ แล้ว อุ้ย ท่านผู้ชม lucky จังวะ โอ้โห โอเค จังหวะนี้ก็คือ โอเคเลยครับ ที่เราเตรียมที่ขุดมานะฮะ โอ้โห โอ้โห ที่เรา ถ้าเรามีที่ขุด fortune นะ อืม ได้มาเจ็ดข้อ ทุย ได้มาเจ็ดก้อนครับ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ อืม อุ้ย แล้วมันมีแร่ซ้อนอยู่ด้วย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม ผมว่าวันนี้ผมมากับดวงว่ะท่านผู้ชม นี่ผมมากับดวงว่ะท่านผู้ชม คือ โอ้โห โอ้โห วันนี้ผมมากับดวงว่ะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห แล้วมันมีบล็อกทองด้วย โอ้โห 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 ท่านผู้ชม มัน มันช่างฟินอะไรขนาดนี้ท่านผู้ชม ดูดิ ได้เพชรมา แค่ขุดเฉยๆ ก็ได้มาทั้งสิบสามเม็ดท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ย เอา เอ้ย ดวงดีเกินไปแล้ว โอ้ โอ้โห ท่านผู้ชม คือผมดีใจก็ไม่กล้าดีใจดังอะ คือแบบ เดี๋ยวข้างบ้านจะด่าเอานะครับ แต่ เออ โคตร โอ้โห โอ พี จังวะ อี พี นี้ เดี๋ยวผมกดโดนบ่อยเกินไปแล้ว ผมเริ่มรำคาญแล้วจริงๆ เออ อ่ะเดี๋ยวขอคิดขุดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค อืม เดี๋ยวนะ คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือผมขอลองปรับ มันปรับได้ปะวะ ไม่รู้มันปรับไม่ได้ ต้องไปปรับหน้าเกมแน่เลย เออ ใช่จริงด้วยต้องไปปรับหน้าเกมนะครับ ก็ เออ โอเค ทนๆเล่นๆไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะขุดบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเราจะไปเอา เอ่อ เลสโตนฝั่งนั้นกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ โอ พี อีกหรือเปล่านะครับ แต่ขอขุด อุ๊ย โอเค เจอเลสโตนครับ ขุดไปเลย อ่ะ มาดูฝั่งนี้ดิ เลสโตนอีกแล้ว มี มี มีลาวาฝั่งนั้นด้วย เจออีกป่ะเนี่ย <laughs> เจออีกป่ะเนี่ย อ่า ฝั่งนี้มีน้ำนะครับ เดี๋ยวไป ไปขุด ขุดฝั่งนู้นให้หมดก่อน ขุดฝั่งนู้นให้หมดก่อน อ่า เราใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ อย่าลุกลัก อย่าเลิกลัก <laughs> คือ คือผม ผมไม่รู้จะพูดไงแล้วอะ คือเจอ เจอเพชรในบริเวณเดียวกัน ตีเป็นบริเวณเดียวกันทั้งหมด สิบเจ็ด ก้อนนะครับ ท่านผู้ชม โอ้โห มีใครเจอเยอะกว่าผมไหม คอมเมนต์ดิ เออ โอ้ย เจอ โอ้โห คือผมต้องแก้บนอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย คือเจอเยอะเกินไปแล้ว เจอลาพิษด้วย คือ โอ้โห ดีเลยฮะ คืออยากเก็บไว้พอดีเลย เดี๋ยวขอต่อทางก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ของเราตกลงไปข้างล่างนะครับ โอเค แมะแมะ ตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ อ่า อ่า โอเค โอ้ มันกดโดนบ่อยเกิน โอ้ ไม่ไหวเลย <laughs> เออ มันกดโดนบ่อยเกินนะผู้ชม มัน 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 มันน่ารำคาญอ่ะ เออ โอ้ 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 ลาพิส ลาพิสลาซูลี่นะครับ ได้มา สามสิบหก นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุด เลสโตนนะครับ มีฐานด้วย โอเค ขุดไว้ก่อน เพราะว่าเราก็ยังใช้ เอ่อ เชื้อเพลิงจากไม้อยู่นะครับ โอเค ขุดตรงนี้ต่อเลยฮะ อ่า โอเค ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนู้นหน่อยละกัน โอเค ตันครับ ตัน ตัน เดี๋ยวไปขุดนี่ให้หมดก่อนนะครับ อ่ะ ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะกลับบ้านถูกหรือเปล่านะครับ อืม ลอง ลองคำนวณดูว่าผมจะกลับบ้านถูกหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่ความจำล้ำเลิศอะไรขนาดนั้นนะครับ คือมันกดโดนบ่อยเกินอ่ะ เวลาผมเลื่อนจออ่ะ เออ แม่ แล้วมันอยู่กับ อุ๊ย อ๋อ อ๋อ เหล็ก เหล็ก ผมนึกว่าทอง นะครับ โอเค ได้เหล็กเยอะก็ดีนะครับ แต่ว่าเหล็กเราก็สามารถฟาร์มกับซามูไรได้นะครับ ก็โอเคเลย อ่ะ ตรงนี้มีลาวานะครับ เดี๋ยวขอขุด redstone ตรงนี้ก่อนละกัน โอเค โอ้ โอ้โห เอ้ย อุ้ยอุ้ย อ๋อ บล็อกทองฮะท่านผู้ชม ใจหายหมด โอเค ไหนไหนไหนผมก็ ฆ่าตัวตายเลยแล้วกันนะครับ มันจะหมดบัฟแล้ว โอ้ มีบล็อกทองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือดาบมันไม่มีวันพังด้วยท่านผู้ชม คือโอเคมันก็ดีนะ แบบเราไม่ต้องทำดาบเหล็กดาบเพชรเพิ่มอะไรเงี้ย คือเราใช้ดาบอันนี้ไปเลยนะครับ ใช้ดาบจาก add-on มาเลย คือมันไม่มีวันพังนะครับ ใช่ คือผมรู้ได้ไงว่ามันไม่มีวันพัง มันอาจจะหลอด bug หรือเปล่า ไม่ใช่นะ คือผมใช้ค่อนข้างเยอะอยู่ พอสมควรนะสำหรับดาบอันนี้ นะฮะ ก็มันไม่พังอ่ะ ก็การ ผมพูดดูเลิ่กลั่กอ่ะ คือไม่ มันคือตอนนี้เรามาเจอกันตอนสามทุ่มนะ คืออัดคลิปอยู่ตอนสามทุ่มกว่าๆแล้ว จะสี่ทุ่มแล้ว มัน มันก็จะแบบล้าๆหน่อย เพราะเมื่อกี้กำลังลงเล่นเกมกับเพื่อนอยู่เลยนะครับ แล้วก็มาอัดคลิปต่อนะฮะ โอเค เดี๋ยวไป แล้วปุ่มมันก็โดนบ่อยชิบหายเลย โอ้ย โอเค เหล็กตอนนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ ขอไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพื่อความแน่ใจ นะฮะ ว่าเราจะต้องเจอเพชรอีก โอเค โดนบ่อยเกินไปแล้ว วนกลับมาที่เดิมปะเนี่ย อ๋อ ไม่แบบตันตันตัน เอ่อ ไม่ใช้ที่ขุดเปลืองแล้วกัน อืม ไปทางที่น้ำพาลงแล้วกันครับ คือตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บัฟบัฟจะหมด บัฟจะหมด บัฟจะหมด เฮ้ย โอเค creeper ระเบิด โมะมะ creeper ระเบิด ท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค เอ่อ อ่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้โห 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 ดูดูดู ดูดู ดูมันทำบั๊กกับผมแล้ว ดูดิ เฮ้ย add-on bug ท่านผู้ชม add-on แม่ง bug โอ้โห แล้วกูขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้ น่าเกลียดเกิน โอ้ท่านผู้ชม โอ้ เฮ้ย แม่งบั๊กอีกแล้ว โอ้โห โอ้ add-on bug ครับท่านผู้ชม โอเค ไม่มีอะไรเสียแล้วครับ add-on bug นะ คือ คือ คือจะขึ้นก็ไม่ได้ครับ จะขุดก็ไม่ได้นะฮะ อ่ะ ดู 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 ผมขุดให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมย่อขุดแม่งเลยอ่ะ ดูนี่จะได้ปะ ไม่ได้นะฮะ คือทุกทีผมกดย่อแล้วขุดมันจะได้ <laughs> แต่นี้ อันนี้ทำไม่ได้นะท่านผู้ชม โอเค ท้อแล้วฮะ ลาก่อย เออ ผมเสียดาย เผื่อฝั่งนู้นมันมีของดีอ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปเจอกันปากหลุมครับ ก็โอเคครับ คือเราก็ยังได้ของมาเนาะ ก็โอเคมันยัง save map ไว้ให้ตอนที่เราตายพอดี นะฮะ โอเคเราได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ ได้หินได้แร่อะไรพวกนี้มาเยอะแยะเลยนะครับ คือเราได้หินมาค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ แล้วก็ได้ทองได้เหล็กมาหนึ่ง stack เลยนะฮะ โอเค ได้เหล็กมาหนึ่ง stack เลยนะครับ รวมๆทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอ พอเผาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวพอเหลือแล้วค่อยมาอัดใหม่ โอเค แล้วเราก็ได้แร่มานะครับ ทั้ง lapis อ่า redstone นะครับ ทั้งหมดสี่ stack นะฮะ กับ diamond สิบสี่ เม็ดนะฮะ แล้วก็ ได้เหล็กมาทั้งหมดหนึ่ง stack กับอีกไม่กี่อันนะครับ รวมๆกับของเก่าก็น่าจะเยอะอยู่แหละ จากกะเอามานี่ โอเค ซึ่งวันนี้ผมก็ อย่างที่ วันนี้เรามีนัดกันนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาทำ อ่า เนตรวงแหวนสองดวงให้เป็นสามดวงกัน นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็ง่ายๆเลยฮะ เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน โอเค วิธีการ craft ง่ายๆมากครับ เอา อ่า เนตรวงแหวนอันเก่ามานะครับ มา เอ่อ เหมือนเดิมเลยครับ ไว้ตรงกลางและล้อมรอบด้วยสีฟ้าครับ เราก็จะได้ เนตรวงแหวนอันใหม่มา ซึ่งเป็นเนตรวงแหวน อ่า พูดไงดี เป็นเนตรวงแหวน เป็นเนตรวงแหวน สามดวง เออ อุ้ย โอ้โห ท่านผู้ชมจะตกใจ เดี๋ยว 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 โอ้ย ผมโคตรเบื่อเลย แม่งพอใช้แล้วแม่งมันระเบิดอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวมันคืออะไรนะครับ อ่ะ เมื่อเราได้เนตรวงแหวน อ่า ที่มันมีสามจุดนะครับ นะครับ อ่ะ เรียกลูกน้ำแล้วกัน เมื่อเราได้เนตรวงแหวนที่มันมีลูกน้ำสามจุดแล้ว เราจะได้บัฟพิเศษมานั่นก็คือ มันเป็นเหมือนคาถาลวงตาของอิทาจิอะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ดู แค่เรากดย่อครับ มันจะมีค้างคาวมาบินรอบเรา แล้วก็ เราจะติดสถานะล่องหนชั่วคราวครับ แล้วก็จะระเบิดนั่นเอง นะฮะ ซึ่งระเบิดเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่บริเวณรอบๆค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่ง นะ เออ ซึ่งอันเนี้ย ตอนเนี้ย อันนี้แข็งแกร่งกว่าเนี่ยที่ผมใช้ประจำอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ชิบหายแล้วแล้ว โอ้ เออ เรียบร้อย ผู้ชม เรียบร้อยเลย เเฮ้ย เนตรมังกรของเราได้ หายไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยด้วยความสะเพร่าของผมทั้งนั้นนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวใช้นี้ก่อน อันนี้ เอ้ยถอดแล้วนะ โอเค เนตรสีขาวเนี่ย เมื่อเราใช้มันจะมี buff พิเศษมา ซึ่งเวลาเนี่ย มันจะหมุนรอบๆครับ ซึ่ง monster ที่อยู่ข้างๆเนี่ยจะติดพิษ โอเค เราจะเก็บ buff นี้ไว้นะครับ แล้วก็เอามาอัปเกรดกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ มันก็จะได้เนตรสีขาวที่มีเส้นเลือดขึ้น นะครับ แล้วก็จะได้ buff พิเศษมา เดี๋ยวผมไปใช้ข้างนอกก่อน แล้วก็จะได้ อ่า คาถามาอีกหนึ่งคาถาครับ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้ เรากดค้างครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะกระจายออก ซึ่งมันจะสร้าง ซึ่งมันจะสร้าง damage ให้กับ ศัตรูที่อยู่บริเวณรอบข้างด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไป ขุด อ่า obsidian แล้วก็มาสร้างประตู Nether กันก่อนปิดคลิปดีกว่านะครับ โอเค อ่า โอเคครับ เราจะต้องใช้ obsidian มากกว่าสามนะครับ แล้วก็ตรงนี้มากกว่านะครับ โอเค ซึ่งผมมั่นใจอยู่แล้วว่ามันไม่พอ เดี๋ยวเราต้องลงไปขุดเพิ่มนะครับ อุ๊ย นี่ มันลั่น อันนี้ก็ขุดเก็บไว้นะครับ เพราะว่า มันเอาไปสร้างประตูไม่ได้นะครับอันนี้ โอ้ย เราต้องการเพิ่มอีก หนึ่งก้อน เอ้ย มันไม่ต้องแล้วนี่ โอเค เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ชาร์จตะกาก่อน ปึ๊บ แล้วก็ กระโดดไม่ขึ้นวะรอบนี้ โอเค คือ โอเค ได้แล้วครับ มันไม่ต้องก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาแก้นะ ตรงมุมอ่ะ อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ สำหรับประตู Nether นะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเก็บของไปเลยแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็ เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆเนี่ย ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้วู้